คนถามครูมาเยอะมากเลยเนี่ยงานแทรกหนูไม่รู้จะจัดการยังไงก่อนเดี๋ยวคนนั้นก็สั่งคนนี้ก็สั่งพี่อยากได้เร็วที่สุดพี่คนนี้ก็อยากได้เร็วที่สุด ใครเคยโดนมั่งถูกให้ทำงานที่แบบมันไม่ใช่งานของเรา หรือเป็นงานแทรก โบยงานถูกมาแบบเนี่ย ทำนี้ให้หน่อยทำนี้ให้หน่อยแล้วไม่ใช่งานของเราใครเคยเจอมั่งมีไหมห้องนี้ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะทำยังไงวิธีการก็คือเริ่มจากอันดับแรกก่อนขอคำปรึกษาเขาก่อนเลยค่ะเช่นมีพี่มาให้งานเรา โทษนะพี่นะหนูปรึกษาหน่อยนะคะคืองานนี้ด่วนไหมพี่พี่ต้องการให้มันเสร็จวันไหนหรอถามเขาเลยง่ายๆไม่ต้องเดาเองไม่ต้องคิดเองนะคะถ้าเขาบอกว่าด่วนข้อที่1บอกความจำเป็นของเราพี่หนูมีงานที่พี่เคยพี่คนนั้นอ่ะพี่ในพี่ A พี่ B เขาเคยสั่งหนูไว้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าต้องเสร็จภายใน 5 โมงเย็นนี้2ขอคำปรึกษาเลยพี่ว่าหนูควรทำอันไหนก่อนดีคะถ้าเขาบอกว่าอันนี้พี่ช่วยคุยกับพี่ A ให้หนูทีได้ไหมคะว่าหนูต้องแทรกงานพี่โยนความรับผิดชอบกลับเลยค่ะเอาแซ่ นึกออกไหมคะทำได้ พี่ช่วยหนูรับผิดชอบแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเสนอแนะแสดงความรับผิดชอบได้อย่างนี้ได้ไหมพี่เดี๋ยวหนูทำนี้เสร็จแล้วหนูน่าจะทำให้พี่เสร็จภายในพรุ่งนี้แล้วก็บอกเวลาถ้ามีลักษณะเป็นเรื่องของงานแทรกนะคะแต่ถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา มีหนึ่งคือเราต้องถามเขาว่าปัญหาของคุณคืออะไรปัญหาของคุณเนี่ยมันคืออะไรที่เอางานมาให้เราที่มันไม่ใช่เอ้ยอันนี้สมมุตินะคุณทำงานตัดต่อเหมือนกัน สมมุติคุณเป็นแผนกตัดต่อแล้วมีเพื่อนร่วมงาน เอางานมาโบ๊ะให้เราอยู่คนเดียวเลยทั้งที่อันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของพี่ Kru Ngor เขาสั่งพี่ให้พี่ทำอ่ะแต่พี่มาโยนให้หนูทำเนี่ย แต่คนในที่ทำงาน Kru Ngor อยากให้พวกเราเข้าใจหนึ่งอย่างคือเราช่วยเหลือกันได้นะเราช่วยเหลือกันได้แต่เราต้องดูความจำเป็นช่วยแต่ไม่แบก เราต้องแยกให้ได้เฮ้ยมีอะไรให้ช่วยมาบอกเลยช่วยกันได้แต่ถ้าเกิดสมมติเอะอะมันโบยงานดูส่งแล้วไอ้นี่มันสายโบยว่ะ เราก็จะต้องถามเขาเลยว่าพี่ติดตรงไหนตอนนี้พี่ติดอะไร ก็เนี่ยงานพี่เยอะมากเลยเอางี้พี่เราต้องไปบอก Kru Ngor เราต้องไปบอก Kru Ngor เลยว่าตอนนี้มันล้นเพราะว่าตอนนี้มันก็ของหนูก็ล้นเหมือนกันหนูอยากช่วยพี่ต้องแสดงเจตนารมณ์ที่ดีเสมอว่าเฮ้ยหนูอยากช่วยพี่แต่มันจะไม่ไหวเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วมันจะพังด้วยกันทั้งคู่ถ้าพี่ไม่ไหวพี่ไปบอก Kru Ngor เลยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว Kru Ngor เขาว่าสมมตินะเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเจ้านายเราเขาว่าเอาหาว่าพี่รับผิดชอบไม่ได้ไม่เป็นไรพี่พี่ตั้งใจทำเต็มที่อยู่แล้วถูกปะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันทำไม่ได้แปลว่ามันเกินเขาก็ต้องคิดแล้วในการกระจายงานหรือหาคนมาเพิ่มที่จะมาช่วยพี่ตรงนี้ไม่งั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่ก็ล้นพี่ก็เหนื่อยนะแล้วตัวหนูบางทีหนูไม่ได้จะช่วยพี่ได้ทุกครั้งทั้งที่หนูอยากช่วยนะแต่งานหนูก็ไม่ทัน เราก็ต้องบอกสิ่งที่มันเป็นของเราเลยอย่าแบกนะคะอย่าเก็บนะคะคนโดยเฉพาะคนสีเขียวเพราะไม่งั้นมันจะทำให้คุณระเบิดลงได้ในวันหนึ่งข้างหน้า แล้วบางคนนะครูเคยเห็นนะเลือกที่จะลาออกเลยจ้าหนีปัญหา เสียที่เสียพื้นที่ทำไมง่ายมากเลยก็แค่ถามว่าเอาอะไรก่อนมีสองมือ นะเอาอะไรก่อนพี่อยากได้ไหนก่อนพี่อยากได้นี้ก่อนได้หนูจัดให้เราชั่งน้ำหนักได้เลยมีจุดยืนมีความ certainty ในตัวเองนะไม่ต้องกลัวใครในโลกเลย ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะทาง Line @Kru Ngor Official หรือทาง Facebook Kru Ngor รสสุคนธ์กองเกตแล้วก็ทาง YouTube Kru Ngor รสสุคนธ์กองเกตค่ะ